สวัสดีครับวันนี้วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับพี่เจี๊ยบ คุณพี่เจี๊ยบได้เอารถฮุนได H1 นะครับเข้ามาติดหน้าจอ Android มิชิก้านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนี่นะครับฮุนได H1 นะครับเข้ามาติดหน้าจอ Android นะครับ มิชิก้านะครับ RAM 4 ROM 128 L7 นะครับใส่จอกลาง M-Max นะครับแล้วก็ใส่กล้องถอย CU นะครับตามด้วยลำโพง MTX นะครับ TX665S แล้วก็ TX665C นะครับคู่หน้าและหลังนะครับแล้วทำการแดมประตูนะครับ นะฮะใส่จอกลางตรงนี้ ตอนนี้หัวหน้าช่างโอมช่าง เฟรม ช่างโต้นะครับกำลังทำการรื้อ อยู่นะครับนี่คือหน้าจอเดิมนะครับ นี่คือหน้าจอเดิมนะครับนะฮะ แล้วก็ นี่นะครับ แล้วนี่คือหน้าจอ Android มิชิก้านะครับ RAM 4 ROM 128 L7 นะครับทำการติด ฟิล์มกันรอยให้ด้วยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนทำเสร็จนะครับ แล้วก็เสริมด้วยทำประตูเซ็นทรัลล็อกที่ปืนไม่ล็อกนะครับที่ร้านถาวรออโต้ชอปโดยหัวหน้า ช่างโต้งนะครับกำลังทำการรื้อเพื่อเปลี่ยนปืนนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ นี่นะครับกำลังแกะ ประตูแล้วนะครับ นี่นะ เห็นไหมครับตรงนี้เป็นแค่ชั้นพลาสติกกันน้ำเฉยๆนะครับนะเดี๋ยวเราจะแดมข้างในนะครับแล้วก็แดมข้างนอกนะครับพี่
ครับสวัสดีครับกับร้านถาวรออโต้ชอปนะครับวันนี้ได้ติดตั้ง หน้าจอ Android มิชิก้านะครับตรงรุ่นนะครับ ของ Hyundai H1 นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น L7 นะครับ RAM 4 ROM 128 นะครับ หน้าจอคมชัดนะครับตัวนี้สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับ ซิมการ์ด USB จะไว้ ตำแหน่งเก๊ะให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้รองรับระบบภาพ 4K นะครับผมเดี๋ยวมาลองดูภาพ ไฟล์ 4K กันนะครับ นี่เป็นระบบภาพ 4K นะครับ จะให้ภาพ คมชัดและละเอียดมากนะครับ ตัวนี้นะครับรองรับระบบ DSP นะครับปรับแต่งเสียงเป็น DSP นะครับค่อนข้างปรับละเอียดนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูการปรับแต่งเสียงนะครับ นี่ก็เป็นการปรับแต่งเสียงนะครับ เป็นระบบ DSP นะครับหรือเป็น Equalizer ที่กำหนดค่าไว้ให้แล้วก็มีนะครับDSP ก็คือตัวนี้นะครับจะปรับได้ถึง30 แบนด์นะครับ ค่อนข้างปรับละเอียดนะครับ มีให้เลือกปรับ30 แบนด์นะครับแล้วแต่ความต้องการนะครับ เราไปลองดูระบบAndroid นะครับ ก็จะมี Google Map YouTube พวกทีวีออนไลน์จู๊กอะไรประมาณนี้นะครับ เราไปลองดูแผนที่ก่อนครับ แผนที่ก็จะเป็น Google Map นะครับ ตัวนี้เราสามารถสั่งเสียงได้นะครับ Central East View นี่เราตั้งไป Central East View นะครับ
เหนือไปตามถนนประดิษฐ์มนูธรรม
Google Map ก็จะคำนวณเส้นทางให้นะครับ ตัวนี้สามารถเล่นใช้งานหน้าจอร่วมกับพวก YouTube หรือว่าทีวีออนไลน์และอื่นๆได้นะครับ โดยการย่อที่ปุ่ม Home นะครับ เรากดรูปบ้านนะครับ แผนที่ก็จะย่อเป็นขนาดเล็กประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเลือก เล่นเป็น YouTube หรือว่า ทีวีออนไลน์ร่วมด้วยได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าต้องการดูเต็มหน้าจอนะครับ ดูภาพเต็มหน้าจอ ก็สามารถเอาแผนที่ลงไปได้นะครับ แต่ว่าเสียงของแผนที่ก็ยัง แจ้งเตือนเราอยู่นะครับ โดยการลูดลงมาดูนะครับ ว่ายังนำทางให้เราอยู่นะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะมีกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับตำแหน่งกล้องบันทึกเหตุการณ์ก็จะอยู่ด้านบนนี้นะครับ กล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับ ก็จะมีเส้นบอกระยะ ห่างบอกเลน ให้ด้วยนะครับ ถ้าเราเปิดโหมดกล้องบันทึกวิ่งนะครับ ภาพก็คมชัดนะครับ เรามาดูกล้องถอยหลังกันบ้างนะครับ กล้องถอยหลังก็ให้ภาพใหญ่คมชัดนะครับ ใช้งานสะดวกนะครับ โอเค เราไปลองวิ่งดูแผนที่กันนะครับ ถ้าเราเปิดกล้องบันทึกวิ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะมีคอยบอกแจ้งเตือนระยะห่างจากรถคันข้างหน้านะครับว่า
อีก 500 เมตร เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนประดิษฐ์มนูธรรม
กี่เมตรกี่เมตรนะครับ บอกเลนให้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการใช้ก็สามารถปิดได้นะครับ ตัวบอกระยะบอกเลนนะครับ จะแจ้งเตือนเราแบบนี้นะครับ คันนี้นะครับได้เปลี่ยน ลำโพง MTX นะครับ พร้อมแดมแผ่นด้วยแผ่นแดม DATA-SYSTEM ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ลำโพง MTX นะครับ
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหน้าจอ Android มิชิก้านะครับ RAM 4 ROM 128 L7 นะครับ และพร้อมกับลำโพง MTX นะครับ TX 665S แล้วก็ TX 665C นะครับ พร้อม จอกลางนะครับ M-Max นะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่คือจอกลาง M-Max นะครับนะฮะ ให้ความคมชัดเป็น LED นะครับนะฮะแล้วก็ตอนนี้หน้าจอ Android มิชิก้านะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของลำโพง MTX โอเคนะครับสำหรับร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรากับลำโพง MTX TX 665S แล้วก็ TX 665C นะครับสำหรับร้านถาวรออโต้ชอปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามใน YouTube นะครับฝากกด เข้าไปดูใน playlist นะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับกับร้านถาวรออโต้ชอปนะครับวันนี้ได้ติดตั้ง หน้าจอ Android มิชิก้านะครับตรงรุ่นนะครับ ของ Hyundai H1 นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น L7 นะครับ RAM 4 ROM 128 นะครับ หน้าจอคมชัดนะครับตัวนี้สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับ ซิมการ์ด USB จะไว้ ตำแหน่งเก๊ะให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้รองรับระบบภาพ 4K นะครับผมเดี๋ยวมาลองดูภาพ ไฟล์ 4K กันนะครับ นี่เป็นระบบภาพ 4K นะครับ จะให้ภาพ คมชัดและละเอียดมากนะครับ ตัวนี้นะครับรองรับระบบ DSP นะครับปรับแต่งเสียงเป็น DSP นะครับค่อนข้างปรับละเอียดนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูการปรับแต่งเสียงนะครับ นี่ก็เป็นการปรับแต่งเสียงนะครับ เป็นระบบ DSP นะครับหรือเป็น Equalizer ที่กำหนดค่าไว้ให้แล้วก็มีนะครับDSP ก็คือตัวนี้นะครับจะปรับได้ถึง30 แบนนะครับ ค่อนข้างปรับละเอียดนะครับ มีให้เลือกปรับ30 แบนนะครับแล้วแต่ความต้องการนะครับ เรามาลองดูระบบAndroid นะครับก็จะมี Google Map YouTube พวกทีวีออนไลน์จู๊กอะไรประมาณนี้นะครับเราไปลองดูแผนที่ก่อนนะครับ แผนที่ก็จะเป็น Google Map นะครับ ตัวนี้เราสามารถสั่งเสียงได้นะครับ Central East View นี่เราตั้งไป Central East View นะครับ
เหนือไปตามถนนประดิษฐ์มนูธรรม
Google Map ก็จะคำนวณเส้นทางให้นะครับ ตัวนี้สามารถเล่นใช้งานหน้าจอร่วมกับพวก YouTube หรือว่าทีวีออนไลน์และอื่นๆได้นะครับ โดยการย่อที่ปุ่ม Home นะครับเรากดรูปบ้านนะครับ แผนที่ก็จะย่อเป็นขนาดเล็กประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเลือก เล่นเป็น YouTube หรือว่า ทีวีออนไลน์ร่วมด้วยได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าต้องการดูเต็มหน้าจอนะครับดูภาพเต็มหน้าจอ ก็สามารถเอาแผนที่ลงไปได้นะครับแต่ว่าเสียงของแผนที่ก็ยัง แจ้งเตือนเราอยู่นะครับโดยการลูดลงมาดูนะครับว่ายังนำทางให้เราอยู่นะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะมีกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับตำแหน่งกล้องบันทึกเหตุการณ์ก็อยู่ด้านบนนี้นะครับ กล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับก็จะมีเส้นบอกระยะ ห่างบอกเลน ให้ด้วยนะครับ ถ้าเราเปิดโหมดกล้องบันทึกวิ่งนะครับ ภาพก็คมชัดนะครับ เรามาดูกล้องถอยหลังกันบ้างนะครับ กล้องถอยหลังก็ให้ภาพใหญ่คมชัดนะครับใช้งานสะดวกนะครับ เราไปลองวิ่งดูแผนที่กันนะครับ ถ้าเราเปิดกล้องบันทึกวิ่งนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ จะมีคอยบอกแจ้งเตือนระยะห่างจากรถคันข้างหน้านะครับว่า
อีก 500 เมตร เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนประดิษฐ์มนูธรรม
กี่เมตรกี่เมตรนะครับ บอกเลนให้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการใช้ก็สามารถปิดได้นะครับ ตัวบอกระยะบอกเลนนะครับ จะแจ้งเตือนเราแบบนี้นะครับ คันนี้นะครับได้เปลี่ยน ลำโพง MTX นะครับพร้อมแดมแผ่นด้วยแผ่นแดม DATA-SYSTEM ด้วยนะครับ เราไปดูกันต่อที่ลำโพง MTX นะครับ